ก็ถ้าถ้ามีปัจจัยที่กระทบต่อรายได้ของของคนนะที่จะมาซื้อ ที่จะมาซื้อจ่ายค่าเบี้ยประกันเนี่ยก็จะมีก็จะมีผลเหมือนกันนะครับ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สคบควบม้าห้าสมาคมขายตรง หัวหอกตั้งสภาวิชาชีพ ลุยตลาด เอ อี ซี สมาคมวินาศภัยหนุนกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ มั่นใจคปภ.ไฟเขียวดีเดย์หลังปีห้าเจ็ดชัวร์ ธุรกิจกลางกรุงฮึดอัดโปรสู้ม็อบ มัดใจขาช็อปดูดเม็ดเงินระยะสั้น อาหารเสริมผิวขาวหุ่นสวยโตกระฉูด ดูดดาราเซเลบ กระโจนร่วมขอเอี่ยว ขายตรงไตรมาสหนึ่งสถานการณ์ซึมยาว การเมืองร้อนเศรษฐกิจทรุดฉุดธุรกิจอ่วม สตาร์ซันชายปรับทัพรับศึกเครือข่าย ลุยกลยุทธ์ครบเครื่องดันเรดมอสปลุกยอดคืนชีพ พี ดับเบิลยู ซี แฉภัยคุกคามข้อมูลสารสนเทศ ระบุแฮกเกอร์แชมป์โจรกรรมขั้นเทพ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระและความรู้ หลากหลายทิศทางความเคลื่อนไหวของแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง INTV และ ที วี ดี
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ครับมาติดตามกันต่อครับในช่วงสีสันประกันภัยนะครับวันนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวนะครับกิจกรรมดีๆนะครับจาก อาริอันนะครับ เอ แซด เอ วาย นะครับก็ยังมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาฝากคุณผู้ชมนะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
อาริอันอยุธยา เดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์ความต้องการของคนไทย ที่ยังต้องการผลิตภัณฑ์คุ้มครองชีวิตและสุขภาพอีกมาก สานต่อกลยุทธ์บ้านสีน้ำเงิน เสริมความแข็งแกร่งใน สาม ช่องทางการขาย ตอกย้ำจุดยืนกลยุทธ์ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ผ่านแคมเปญการบริการที่เป็นเลิศ สร้างภาพลักษณ์แบรนด์ที่ดีที่สุด ตั้งเป้าขึ้นแท่นเป็นที่หนึ่งผู้นำด้านผลิตภัณฑ์คุ้มครองชีวิตและสุขภาพ และพิชิตเป้าเบี้ยประกันภัยรับปีแรกที่ หกพันหกร้อย ล้านบาท และเบี้ยประกันภัยรับรวมที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ จากการสำรวจล่าสุด พบว่าประเทศไทยยังมีอัตราการถือครองกรมธรรม์ประกันชีวิตอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งบริษัทเล็งเห็นถึงศักยภาพในการเข้ามาลุยตลาดใน segment นี้อย่างเต็มตัว เนื่องจากผลิตภัณฑ์ที่ให้ความคุ้มครองชีวิตและสุขภาพ ยังคงมีไม่มากนักในตลาดประเทศไทย ทำให้เรามั่นใจว่า จะสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างตรงจุด บริษัทจะเดินหน้ากลยุทธ์บ้านสีน้ำเงิน ลุยเสริมความแข็งแกร่งใน สาม ช่องทางการขาย โดยเฉพาะช่องทางตัวแทน ซึ่งในปีที่ผ่านมา บริษัทได้ทำการปฏิรูปช่องทางตัวแทนใหม่หมด ทั้งในส่วนของโครงสร้างการทำงาน โครงสร้างผลประโยชน์ตัวแทน และหลักสูตรการอบรม ซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากตัวแทน ส่งผลให้การทำงานของช่องทางตัวแทนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ เรายังคงสานต่อการพัฒนาช่องทางนี้อย่างต่อเนื่อง และอีกหนึ่งเป้าหมายหลักของเราคือ มุ่งเป็นบริษัทประกันที่ตัวแทนต้องการร่วมงานด้วยมากที่สุด โดยจะเน้นการสร้างและพัฒนาประสิทธิภาพตัวแทนในฐานะคู่ค้าทางธุรกิจ พร้อมนำเทคโนโลยีอันทันสมัย เข้ามาช่วยเสริมการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเราตั้งเป้าเบี้ยประกันภัยรับรวมสำหรับช่องทางนี้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
twenty thirteen was a great year for Allianz Ayudhya, and we think that twenty fourteen uh, will be a very strong one for us as well.
ค่ะต้องบอกว่าในปี สองพันสิบสาม นะคะ อาเลียนซ์อยุธยานั้นเนี่ยมีผลประกอบการที่ดีมากๆนะคะ และเชื่อว่าในปี สองพันสิบสี่ เราจะมีผลประกอบการที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ
In twenty fourteen, we're expecting around twenty-seven point five billion baht, um, and fifty percent or more of that will come from our agency channel, but also we've got two other strong channels in bancassurance and direct marketing.
ค่ะในปี สองพันสิบสี่ นี้นะคะ เราตั้งเป้าไว้ว่าเบี้ยรับรวมของเรานั้นเนี่ยจะเติบโตไปถึง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านนะคะ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากตรงนั้นเนี่ยมาจากช่องทางตัวแทน และเรายังมีอีก สอง ช่องทางที่แข็งแกร่งนะคะ ก็คือช่องทางการขายผ่านทางธนาคาร และก็ช่องทางขายตรงค่ะ
We see a wonderful opportunity in Thailand to cover health and life protection products, particularly sold through our agency channel.
ค่ะเราเห็นโอกาสมากมายนะคะในประเทศไทยในการที่จะขายสินค้าคุ้มครอง และเราเชื่อว่าสินค้าคุ้มครองจะเติบโตนะคะ คุ้มครองคนไทยได้ในช่องทางตัวแทนค่ะ
So in two thousand fourteen, we're going to grow our agency channel quite strongly, but we're also beca- going to become a, a company that people will know as the company that provides the best protection offerings.
ค่ะในปี สองพันสิบสี่ นะคะ อาเลียนซ์อยุธยาตั้งเป้าไว้ค่ะว่าเราจะเป็นผู้นำทางด้านสินค้าของความคุ้มครองค่ะ
In two thousand fourteen, we see uh, a still strong growth in life insurance, but a little slower than two thousand thirteen.
ค่ะต้องบอกว่าเรายังเชื่อค่ะว่าธุรกิจประกันชีวิตจะเติบโตอย่างสวยงามนะคะในปี สองพันสิบสี่ นี้ แต่อาจจะโตช้ากว่าในปี สองพันสิบสาม เล็กน้อยค่ะ
Our view is there are some challenges, economic challenges in the market, but insurance typically continues to grow even where there's a challenging time. So we continue to see two thousand fourteen as a growth year, just not as strong as thirteen.
ค่ะสาเหตุที่เราคิดว่าจะมีการเจริญเติบโตได้ช้ากว่าปี สองพันสิบสาม เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจนะคะที่มีความท้าทายพอสมควร แต่จากประสบการณ์ที่เราเห็นเห็นกันมานั้นเนี่ยแม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรเนี่ย ประกันชีวิตนะคะก็ยังเติบโตเราก็เชื่อว่าก็ยังคงเติบโตไปได้แต่อาจจะช้ากว่า สองพันสิบสาม เล็กน้อยค่ะ
Um, we're going to be launching health products. So our key focus this year in terms of new products will be around additional health riders and health products that allow a, a greater coverage, particularly hospital coverage.
ค่ะดังนั้นสินค้าในปีนี้ที่ Allianz อยุธยาจะให้ความสำคัญนะคะก็จะเป็นสินค้าความคุ้มครองคุ้มครองเรื่องของสุขภาพนะคะจะมาในรูปของอนุสัญญานะคะที่สามารถดูแลผู้ป่วยได้ในโรงพยาบาล
Um, well, we're probably, including riders, we'll probably have more than you know, eight to ten new products.
ประมาณ แปดถึงสิบ สินค้านะคะที่จะออกในปีนี้
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการประกันวันนี้นะครับซึ่งเราก็จะติดตามสถานการณ์นะครับในช่วงแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่ามีความเคลื่อนไหวในแวดวงประกันชีวิตประกันภัยอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้นะครับเวลาก็คงหมดแล้วนะครับเราทั้งสองนะครับคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ